คูณ18แล้วคูณ18แล้วโอ้โห1,296ครับจังหวะนี้มีไหลต่ออีก480โอ้โหทุกคนสุดติ่งกระดิ่งแมวครับผมนะ จัดประหลัดบอก super mega 2,700
私の名前はチームです。
เฮ้ยสวัสดีผมเองมิกกี้เมาส์
เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่หน้าตาดีด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่องแอดกะลิลิลิลีนะครับผมนะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าเกมสาวถ้ำขย้ำใจของเราอีกเช่นเคยนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับมาวันนี้ก็เอาทุนมาที่120นะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูก็ดูเพื่อความสนุกสนานดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะ ก็ขอเริ่มต้นที่ bet 5นะครับผมนะเดี๋ยวเปิดเทเบิลด้วยนะพร้อมกับหมุน auto 30 ทีนะครับผมนะ มาเข้ามาดูมาลุ้นด้วยกันนะครับผมนะเปิบเปิบโอ้โหโอ้โห เข้ามาก็ต้อนรับอย่างดีเลยนะครับผมนะไหลเป็นน้ำเลย หมายถึงตังตูเนี่ยไหลเป็นน้ำเลยนะครับผมโอ้โหไม่ไหวเดี๋ยวลด bet ก่อนนะครับผม อะไรครับนี่โอ้โห ก็มาดูมาลุ้นด้วยกันนะครับว่าเกมนี้จะปังหรือจะพังนะครับผมนะ โอ้โหจะเปิดตัวมานี่โอ้โหต้อนรับกันอย่างดีเลยนะครับผมนะไหลเป็นน้ำเลยนะครับผม หมายถึงตังผมนะครับผมนะ <laughs> ไม่ใช่ตัวเกมนะครับผม ก็ได้อยู่นะครับเราก็ได้ก้อนโตก้อนแรกมานะครับผม51นะครับผม ก็เรื่อยๆนะครับเกมยังไม่จบเดี๋ยวเพิ่งนับศพทหารนะ มาครับ10ดอกนี้ยังไงมีไหลไหมเคแถว3มาหรือเปล่าไม่มาครับแต่ Y มาอุ้ย K มานะครับผมนะ K มา2ตัว Y ตัวหนึ่งแล้ว J ลงมาไหลต่อนะครับจังหวะนี้แล้วหน้าเขียวอุ้ย หน้าชมพูได้ไหมเอ้ยได้หน้าม่วงนะครับผม combo กับ K ไปแล้วหน้าชมพูลงมาด้วยครับดอกนี้500ยังไง โอ้โห เฮ้ยนึกว่าจะไหลแค่ตัง ก็เอาเรื่องอยู่นะครับผม super mega 561ครับ ไปต่อครับผมนะ ปึ๊บ K ยังไงปึ๊บโอ้โห scatter 3ตัวนะครับผมเหลือแค่ตัวเดียวนะครับ เกือบเลยนะ เกือบไปแล้วไหมล่ะ ปึ๊บดอกนี้ยังไงไหลไหม ไหลซะด้วยโอ้โหเจ นิดๆหน่อยๆก็เอานะครับผมนะนิดๆหน่อยๆมันก็กำไรของเรานะครับผมนะจะเยอะจะน้อยก็กำไรนะครับผม เอาหมดนะตอนนี้ ปึ๊บปึ๊บ หน้าเขียวครับดอกนี้เอเอเอโอ้โหแล้วลง2ตัวซะด้วยนะแถวแรก combo กับ Q ไปด้วยนะครับผมนะ วิแล้ว J ลงมาดอกนี้ไหลต่อ ไหลตามไหม K ลงมาอีกโอ้โหเกือบไม่ได้แล้วล่ะ เกือบไม่ได้แล้วเมื่อกี้ถ้าไม่มีวายมาแถว2เราไม่ได้นะครับผมนะ แต่รวมๆก็ได้ super mega อยู่ที่ 435 นะครับผมช็อตนี้ จะว่าไป bet 2ดีกว่า bet 5นะครับผมนะ <laughs> เดี๋ยวผมขอขยับ bet ก่อนแล้วกันนะครับแน่นอนครับว่าผมจะไม่เล่น bet 5ครับผมข้ามไป bet 10เลยนะครับผมนะ โอ้โห bet 5เข้ามาก็ต้อนรับอย่างดีเลยนะครับผมนะคือไหลแบบจัดๆเลยนะครับ <laughs> ตังค์ไม่ถึงตังค์ผมมาไหลจัดๆเลยนะครับโอ้โห เข้ามาก็แบบดูดเลยโอ้โหอุ้ยโอ้โหดอกนี้ทุกคนเต็มแผงครับโอ้โห 2,200 เฮ้ย โอ้โหเอาเรื่องจัดนะครับผมนะเซอร์ไพรส์ครับผมนะ super mega 2,200ครับผมโอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมวครับเสาล่ามวันนี้ เอาเรื่องจัดนะครับผม bet 10นะ เดี๋ยวถ้ามันมาอย่างนี้ขอขยับอีกนิดได้ไหม ได้ไหม รู้สึกว่าดวงกำลังมานะครับผมนะ เปิดหน้าเขียวได้ไหมนะอุ้ยเดี๋ยวเจเจโอ้ย อุ้ยอะไรเนี่ยใจสั่นหมดแล้วโอ้โห พูดติดๆขัดๆก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะ โอ้โหกำลังแบบ มันรู้สึกแบบตื่นเต้นนิดนึงนะครับผมนะ แต่โอ้โหช็อตเมื่อกี้โอ้โหคือมันไหลรัวๆเลยนะครับผม หยุดแทบไม่ทัน bet แต่รู้สึกว่าขึ้น bet 30แล้วมันจะเงียบนะครับผม เนี่ยเงียบไปเลยนะครับ ปึ๊บ เอ้ยอย่าให้น้อยหน้า bet 10ดี bet 30อ่ะ โอ้โหสำหรับแล้วเคดอกนี้สวยครับผมโอ้โห432แล้วไหลต่ออีกด้วย546ยังไงมีอีกไหมอุ้ย นึกว่าจะสุดกว่านี้ครับผมนะ เราก็ได้ก้อนโตมาอีกนะครับผมเป็น982นะครับผม แต่ scatter ยังไม่เห็นมาเลยนะครับผมนะปึ๊บเฮ้ยอีกตัวเดียวเว้ยพูดถึงก็มาเลยนะครับผมนะ อีกตัวเดียว เปิ๊บเปิ๊บเฮ้ยได้โอ้โหแล้วลง2ตัวด้วยนะครับผมนะ scatter 5ตัวหวานเจี๊ยบเลยครับ เราก็ได้หมุนฟรีอยู่ที่12หมุนนะครับผมนะเราได้ scatter 5ตัวนะครับผม ก็มาดูมาลุ้นด้วยกันนะครับว่าใน free spin มันจะได้เยอะสักแค่ไหนนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับผมนะ กับ12หมุนของเรานะครับผม12 free spin นะครับ10 combo กับ J เอ้ย K ครับผมขอไว้ด้วยนะครับ600ครับดอกนี้ ก้อนโต924ได้มา900แล้วนะครับทุกคนนะ free spin ของเรา ยังไง J ลงมาแล้ว K ไหลต่อ168ดอกนี้384ครับคูณ18แล้วคูณ18แล้วโอ้โห1,296ครับจังหวะนี้มีไหลต่ออีก480โอ้โหทุกคนสุดติ่งกระดิ่งแมวครับผมนะ สุดจัดประหลัดบอก super mega 2,760นะครับผมนะรู้เรื่องกระเบื้องแตกเลยครับช็อตเดียวนะครับผมนะ จาก free spin ฟรีเกมแล้วจังหวะนี้ยังไงครับผมโอ้โหอย่าบอกนะว่า เฮ้ยเฮ้ยตัวเดียวครับผมอย่าบอกนะว่าจะเข้าซ้อนอีกนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปึ๊บแถวสุดท้ายครับผม มาไหม มาโอ้โหอะไรฟ้ามาหลอกให้อยากแล้วก็จากไปโอ้โหสอนทำไม่น่ารักเลยนะทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะ เหมือนจะมาแต่ไม่มานะครับผมนะ แต่หมุนฟรีเราก็เหลือ7หมุนนะครับผมตอนนี้ แต่ตัวคูณเราโคตรโหดอะ คูณ30แต่ตอนนี้เราก็ได้ super mega มาเพิ่มนะครับผมนะ 1,500 นะครับผม 1,500 ก็ได้อยู่นะ 1,500 น้องว่าไงครับผม 1,500 น้องว่าไง ไปไหม 1,500 เอ้ยอะไรโอ้นอกเรื่องแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาเข้าเรื่องดีกว่านะครับผมนะหาผ้ามาเช็ดดีกว่าชักจะเลอะเทอะแล้วนะครับผม เหลือ3หมุนสุดท้ายครับยังไง ปึ๊บแต่ตอนนี้คือโอ้โหสะสมอยู่ที่ 6,000 แล้วนะครับ เอ้ยช่องเดียวไม่มีหวัง นั่นไง โอ้โหแต่ scatter เหมือนจะเข้าเพิ่มอีกแต่ไม่เข้านะครับผม แล้วเน็ต3 step ครับโอ้โห <laughs> ดีนะที่ไม่ เน็ตมันไม่ช้าไม่ ping ตอน กำลังหมุนอยู่นะครับผม อ่ะ ก็ ประมาณนี้นะครับผมนะ ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผมนะสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ดูที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมนะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะ Goodbye see you again ครับผมบ๊ายบายจุกรูโอ้โห สุดจริงครับผม